เออ improvise ด้วย action นะ แต่ไม่ได้ improvise บท เราไม่ได้คิดมาว่าเราจะต้องขึ้นคร่อมด้วยแต่แค่เหมือนร่างกายมันไปเอง ตอนนั้นเพราะว่าคือ dialogue ที่ต้องพูดถัดไปคือพี่เป็นหมอวิกฤตนะอินต้องใช้ยาแรงนิดนึงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น action อะไรตอนนั้นนะที่จะทำให้รู้สึกว่าส่งไปถึงคนดูแล้วรู้สึกว่ามันแรงกว่า action ก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนถึงร่างกายมันก็ ไปของมันเองนี่ครับ
วันนี้ KAZZ News Update อยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ทำนายทายทัพครับ
ทำนายทายทัพครับ
โอเค
ผมผมชอบซีนใต้คอนโดมั้ง อี พี อี พี สอง เพราะว่ารู้สึกว่าคำพูดของตัวอินทูมันค่อนข้าง touch ใจระดับหนึ่งเลย ประโยคนี้มันย้อนกลับมาหาเรา มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันจริงว่ะ คนที่ตายไปเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยังไง แต่คนที่แม่งยังอยู่แบบ เออ ความคิดถึงมันมันมากขนาดไหนอะผมว่าชอบซีนนี้ครับ
ชอบสองอันครับ อันแรกคือนั่งคุยกันหลังซ่อมเก้าอี้ครับ ซีนนั้นก็เป็นซีนที่ทำให้แบบ mood ของกองมันดีดีขึ้นดีขึ้นมากๆ เพราะว่ามันเหมือนกับแบบเป็นช่วงแรกๆที่เราถ่ายทำกัน เรายังไม่ค่อยรู้จักกันในกองเยอะมากเนี่ยครับ แล้วก็เป็นซีนที่ทั้งกองแบบเออเหมือนเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นว่าแบบให้ใจกับงานนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่ชอบที่ชอบในส่วนตัวก็คือ sequence ที่ตัวเองเมา ก็รู้สึกว่าเป็นการเล่นที่เราไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน แล้วก็เวลาที่ตัวเองแบบดื่มนะตัวเองก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็เหมือนเป็นการแบบดีไซน์การเมาของทัพฟ้า ตอนที่เราเล่นน่ะเราก็ไม่ได้ไปดูมอนิเตอร์ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเล่นไปยังไงอย่างเงี้ยพอออกมาหน้าจอแล้วมันก็เออดูแล้วทุกคน happy ก็ก็ก็ชอบครับ
ก็ซีนที่ชอบก็จะเป็นซีนที่ที่ย้อนอดีตครับรู้สึกว่าเป็นซีนที่ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างของตัวต้นด้วยครับ
ชอบซีนเดียวกันครับเพราะรู้สึกว่าได้ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปมากกว่าซีนอื่นๆเพราะว่าด้วยตัวนักเรียนที่มันใกล้ตัวเรามากกว่าด้วย
ที่ชอบเลยก็คือที่เล่นกับผู้ใหญ่จู่ที่ดื่มกับผู้ใหญ่จู่ที่ฉากที่กินหมูกระทะเนี่ยครับเขาเล่น improvise กับกูรักแทบจะทั้ง sequence เลยอะแล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็มา tag มือกันเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบเออมันก็เป็นเราสร้างซีนซีนหนึ่งขึ้นมาที่คือในบทในบทมันเขียนแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราไปเล่นกันเองจนทำให้มันเกิดแบบเออ magic moment ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ของผมอะจำไม่ค่อยได้พี่จำไม่ค่อยได้แต่ส่วนใหญ่แบบจะมาจากเขานี่แหละ พอเขา improvise เราก็ต่อ
อี พี ล่าสุด improvise ไหม
เออ improvise ด้วย action นะแต่ไม่ได้ improvise บท เราไม่ได้คิดมาว่าเราจะต้องขึ้นคร่อมด้วยแต่แค่เหมือนร่างกายมันไปเอง ตอนนั้นเพราะว่าคือ dialogue ที่ต้องพูดถัดไปคือพี่เป็นหมอวิกฤตนะอินต้องใช้ยาแรงนิดนึงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น action อะไรตอนนั้นนะที่จะทำให้รู้สึกว่าส่งไปถึงคนดูแล้วรู้สึกว่ามันแรงกว่า action ก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนถึงร่างกายมันก็ ไปของมันเองนี่ครับ
ก่อนเข้าซีนไม่ได้ไม่ได้คิดเยอะขนาดนั้นอะแค่รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นอะตัวละครมันรู้สึกยังไงเราแค่ตามมันไป ผมว่าด้วย mood และด้วยการส่งด้วยแหละ ผมว่ามันทำให้เราพาไปได้ หรือว่าคำพูดอะไรบางอย่างที่มัน trigger ตัวละคร ใช่ครับผมก็จะเป็น feel นั้น
ก็สนุกดีครับได้เจออะไรใหม่ๆหลายอย่างได้แบบเออได้ทำงานร่วมกันก็รู้รู้สึกสนิทกันขึ้นเรื่อยๆครับ
หลังจากวันแรกที่ก็ยังเก่งๆกันอยู่หรือแบบว่า introvert มาเจอกันนะครับก็เลยแบบค่อนข้างคุยกันน้อยแต่ทุกวันนี้คุยคุยกันเยอะเยอะเกินไปแล้วครับ
เยอะเกินไป
อะไรที่เราไม่เห็นอะไรที่เราเห็นในซีรีส์หรือแบบในชีวิตจริง อันนี้จะใหม่กว่า
เอ้ย
ใหม่กว่าแน่นอน
ใหม่
ใหม่กว่าแน่นอนคือไม่เคยเห็นมาก่อน อาจจะเจอเซฟอาจจะลงไปนอนอยู่ข้างล่างก็ได้หรือว่าเห็นเฮียจิมมามาวิ่งทั่วหอก็ได้
เออ
ไม่มีไม่มีใครรู้
อืม
หรือว่าหมอจิมอาจจะมาตรวจแฟนๆข้างหน้าเรา
อ่า เป็นไปได้ครับ
โอ้
สุขภาพประจำปีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไหวพี่
เยอะเกินใช่ไหม
ผมว่าแบบมันจะมีความสนุกโดยรวมเพราะว่าเราเราได้ดูด้วยกันด้วยมันก็จะแบบวู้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 
ใช่หรือว่ามันจะมี
เออ
เออ
เออผมว่ามันน่าจะมีหลายหลายอย่างครับที่ที่เกิดขึ้นในงานด้วยที่แบบของใหม่ครับของใหม่
อ่า
เตรียมไว้ก่อนก็ดีครับ
เฮ้ยหรือเขามีแจกหรือเปล่า
เตรียมไว้ก่อนก็ดี
เตรียมอะไรเตรียมอะไร
พูดไปเรื่อย
เตรียมมาเช็ดหน้าไงพี่
เออซับเหงื่อซับเหงื่อเอาไว้ซับเหงื่อ
หมอนจิกคนข้างๆเอา
พี่อาจจะร้องไห้เพราะความสุขก็ได้ไงถูกป่ะ
เออ
เรามีอะไรอยากจะถามแฟนๆไหมอ่ะ
แม่แม่ว่างกันไหมครับ <laughs> เอาถ้าว่างมาดูได้ครับผมมาดูได้ใช่ครับก็อยากให้มาจอยๆกันครับคือรู้สึกว่า เหมือนด้อมแบบบ้านเราอะในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมันให้ความเป็นครอบครัวด้วยตัวซีรีส์ด้วยมันมันมีความอบอุ่นอยู่แล้ว แล้วผมก็เชื่อว่าแบบแฟนๆทุกคนเนี่ยเขาเขามาด้วยความรัก เราก็อยากให้มูดในในวันนั้นอะเต็มเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นอบอวลไปอยู่ในนั้นครับผมธีมสีอะครับมีปะเฮีย
โอ้ไม่รู้ครับพี่
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ธีมอะครับแต่ว่าแต่งมาเป็นแบบเป็นคุณหมอหรือว่าหมอดูมาได้ครับหรือว่าเป็นตำรวจแต่งมาได้เลยเรารอรอเจอผมมีถ่ายถ่ายรูปอยู่แล้วนี่ยังไงก็เตรียม costume มาดีๆครับรออยู่รออยู่ นานนานนานๆทีครับแม่ นานๆทีคือแบบถ้าล่าสุดแบบห้าหกปีที่แล้วคือเออเคยเคยดูอยู่
นานเกิน ถ้ามันแบบว่าผ่านๆมาในแบบว่าถ่ายๆไปแล้วเจออย่างเงี้ยครับก็แบบดูดิไอ้ราศีนี้มันเป็นไงวะช่วงนี้
เออเปิดไพ่ทาโร่ผมยังไม่เคยเลยแต่ว่าเราไปศึกษาเคยเคยดูเขาเปิดกันอยู่ ใช่ครับก็ก็แบบเออแปลกใหม่ดี
แปลกใหม่ใช่ไหมพอเรามาเล่นเรื่องนี้มันแปลกใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้แปลกไปเลยครับ <laughs> เพราะว่าอาชีพไกลตัวมากแม่แล้วแบบเราเราต้องไปศึกษาค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะให้มันเออเสมือนจริงที่สุดเสมือนจริงที่สุด
หมอจริงล่ะไกลตัวไหมเรื่องนี้
ไม่ไกลครับ <laughs> แต่ว่าผมก็ต้องบอกพี่ว่าผมไม่ได้เอาอาชีพแพทย์มาเป็นหมอมาเป็นมาเป็นแพทย์ในเรื่องนี้ผมเอาอาชีพนักแสดงผมไปเป็นแพทย์ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคือในเรื่องนี้ทัพฟ้าใน part หมออ่ะมันเห็นน้อยกว่าทัพฟ้าที่เป็นคนจริงๆอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นตอนที่อยู่แม่ฮ่องสอนแทบจะทั้ง
อืม
sequence เลยอย่างเงี้ยผมแทบไม่ได้ใช้ความเป็นหมอผมเลยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ความเป็นนักแสดงใส่เข้าไปในนั้นเยอะต้องใช้ relaxation ใช้อะไรต่างๆ improvisation อะไรต่างๆที่ที่ประสบการณ์ด้วยอ่านบททำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับประกอบกับว่าช่วงนั้นเราก็มีภาระเยอะทำวิจัยเรียนซ้อมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องถ่ายซีรีส์เพราะฉะนั้นแบบตรงนั้นมันจะค่อนข้างที่จะหนักหนาสากรรจ์พอสมควรแต่ถามว่า character มันใกล้ตัวไหมก็หมายถึงว่าถ้าพูดไม่ได้พูดในแง่อาชีพนะพูดในแง่ character อ่ะก็ค่อนข้างมีความเหมือนกับตัวเองค่อนข้างเยอะเยอะเยอะพอสมควรแต่ว่าทัพฟ้าก็จะเป็นอีก another version หนึ่งก็ต้องมีมี part ที่ผมจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวทัพฟ้าเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ยากครับ <laughs> เพราะก็มีมีพี่จิมมี่คอยช่วยอยู่เรื่อยๆ ที่กองก็คอยแบบเออแนะนำนู่นแนะนำนี่อยู่ตลอด เป็นซีนๆไปครับผม ด้วยบทเนี้ยมันไกลตัวมากเลยเดี๋ยวเราไม่มีความรู้เรื่องทางการแพทย์เลย เรียกว่าศูนย์ก็ได้ครับ เออก็พี่เขาก็คอยช่วยอยู่ตลอดครับ
ไกลเกินนะอันนี้ไม่คิดจะเป็นแต่ว่าไม่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับว่าจะได้เล่นเป็นตำรวจฮะก็ค่อนข้างห่างไปมากเลยครับก็ยากมากเหมือนกันครับเพราะว่าเป็น
แต่ แต่เสียงเราอ่ะเหมือนตำรวจอยู่นะ
จริงเหรอนี่
เออจริงๆเออนี่ไงพอพอพอขึ้นมามันเหมือนไง
<laughs> เหมือนว่ามันมันอาจจะไม่ได้ใช้โทนนี้แต่มันต้องเป็นอีกโทนหนึ่งอะเพราะเขาก็อยากได้แบบแบบเข้มๆหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างห่างเราเพราะเราก็
มันเหมือน อ่า
เออไร้สาระอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลย <laughs> มันก็เลย
เสียงเราอาจจะแบบเออไม่เหมือนกัน
ใช่เราวิธีพูดด้วยครับมันก็เลยค่อนข้างจะยากครับ
ถ้าไม่ว่างก็มานะครับมาเจอหนูนะครับตัวเป็นๆนะครับก็เจอกันได้ครับวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้ยังไงก็รอครับยังไงก็รอมากันได้นะครับรอครับ รอครับ
เรียนเชิญครับผมสำหรับใครที่เอ่อเรียกว่าติดตามพวกเรามาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับจนถึง อี พี เก้า นะครับผมแล้วก็อยากที่จะมา enjoy กับพวกเรานะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับผมที่ Final อี พี นะครับผมที่ The Mall Lifestore บางกะปินะครับ
ว่างๆก็มาเจอกันได้นะครับ รับรองสนุกครับ
ก็ดูที่บ้านสนุกแค่ไหนมาดูด้วยกันน่าจะสนุกกว่าเดิมครับ
เออ เออ ถูกครับ เออ
แต่แต่ใครที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรามี live streaming นะครับของ ที ที เอ็ม ยังไงก็สามารถหาซื้อได้ครับผม
และนี่คือนักแสดงจากทำนายทายทัพค่ะ